ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้ผ่าน QR Code และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป โลกแห่งเหล่าทวยเทพ ตอนที่ 64 นอนไม่หลับ ข้าก็เชื่อเช่นกันอย่างไรก็ตามข้าเป็นผู้วิเศษระดับเหล็กดำและสูญเสียโอกาสในการต่อสู้กับเขา อังเดรกล่าว เจ้าจะพบเขาแน่นอนในช่วงการฝึกระดับเหล็กดำในไม่ช้า เจ้าอาจเห็นเขาในการแข่งขันระดับเมืองในภายหลัง คาร์ลอสกล่าว อังเดรจ้องไปที่คาร์ลอสด้วยดวงตาสีเขียวอมเทาของเขาและพูดช้าๆว่า ข้ารอไม่ไหวแล้วแล้วข้าควรทำอย่างไรดี หัวใจของคาร์ลอสเต้นแรงและเหงื่อเย็นไหลออกมาที่หน้าผากของเขาในที่สุดเขาก็เข้าใจว่าทำไมเขาถึงถูกเรียกมาที่นี่ในวันนี้เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องธรรมดามากในหมู่ขุนนางแต่เขาไม่ได้คาดหวังว่ามันจะเป็นตาของเขา นอกจากนี้อังเดรไม่ได้ถาม อังเดรตบไหล่คาร์ลอสราวกับเป็นลูกสุนัขเขามองดูรูปปั้นบรรพบุรุษของเขาอีกครั้งและพูดช้าๆข้าได้ยินจากบิดาวันนี้ว่าผลิตภัณฑ์ในอนาคตของตระกูลเราอาจจะต้องถูกขนส่งโดยกองเรือใหม่ ดวงตาของคาร์ลอสเบิกกว้างขึ้นทันใด กองเรือของคาร์ลอสเป็นแหล่งรายได้เดียวของตระกูลเขา ธุรกิจเจ้าอื่นกำลังสูญเสียเงินบรรดาขุนนางเกือบทั้งหมดคาดการว่าภายในเวลาไม่ถึง3 ปี ตระกูลของคาร์ลอสจะไม่สามารถดำรงชีวิตในเขตขุนนางได้อีกต่อไป พวกเขาจะต้องย้ายไปอยู่ในเขตสามัญชนและกลายเป็นตระกูลขุนนางที่ล้มละลาย หากตระกูลทอราอุสหยุดใช้กองเรือตระกูลของคาร์ลอสจะล้มละลายอย่างน้อย2 ปีก่อนไปแล้ว อย่างไรก็ตามข้ายังบอกบิดาได้ว่าข้ากับคาร์ลอสเป็นเพื่อนกัน ข้าหวังว่าตระกูลของเราจะไม่เพียงแต่ใช้กองเรือต่อไป แต่ยังซื้อสินค้าจากโรงงานของพวกเจ้าด้วย อังเดรตบไหล่คาร์ลอสอีกครั้งและทันใดนั้นก็มีความรู้สึกยินดีปรากฏขึ้นบนดวงตาสีเทาอมเขียวของเขา จากนั้นเขาก็ค่อยๆพูดอย่างช้าๆว่า เจ้ารู้ไหมตั้งแต่พี่ชายที่โชคร้ายของข้าเสียชีวิตและข้าถูกค้นพบว่ามีพรสวรรค์ด้านเวทมนต์ บิดาของข้าก็แสดงความรักต่อข้ามาเกินไป ดูสิข้าไม่ชอบเครื่องมือวิเศษพวกนี้บิดาของข้าเป็นคนบังคับให้ข้าสวมมัน คาร์ลอสก้มศีรษะลงและเอนหลังดวงตาของเขาพร่ามัวด้วยเครื่องมือวิเศษบนร่างของอังเดร เจ้าเป็นคนโชคดี คาร์ลอสพูดอย่างรวดเร็ว แต่บ่ายนี้ข้าโชคร้ายมากโชคร้ายมาก อังเดรพูดด้วยรอยยิ้ม คาร์ลอสก้มหน้าไม่รู้จะตอบอย่างไร อังเดรทำให้คาร์ลอสดูสกปรกและยิ้มเยาะข้าไม่มีเวลาสำหรับเรื่องไร้สาระมากเกินไปกำจัดซูเย่ให้ทุกคนในสถาบันศึกษาเพนโตรู้เกี่ยวกับความอื้อฉาวของเขา ทำให้เขาโด่งดังในเอเธนจากนั้นไม่เพียงแต่เจ้าสามารถปกป้องตระกูลของเจ้าเจ้ายังมีโอกาสเป็นเพื่อนที่ดีของวีรบุรุษผู้วิเศษ แต่ ข้าให้เวลาเจ้าแค่2 เดือนอังเดรกล่าว คาร์ลอสกล่าวอย่างรวดเร็วว่าอังเดรเวลาสั้นเกินไปข้าทำไม่ได้จริงๆในช่วงเวลาสั้นๆข้าทำได้เพียงใช้กลอุบายแบบเก่าของขุนนางส่งโสเพณีไปยั่วเขา เด็กอายุ16 ปีกำลังมองหาโสเพณีหรือไงเจ้าคิดว่าชาวเอเธนทั้งหมดโง่หรือไม่เจ้าคิดว่าสถาบันศึกษาเพนโตจะขับไล่เขาเพราะเรื่องแบบนี้หรือไม่เจ้ารู้ไหมว่าเขาเป็นใครเขาเป็นผู้วิเศษข้าต้องการชื่อเสียงของเขาในฐานะผู้วิเศษข้าต้องการทำลายอาชีพของเขาในโลกเวทมนต์ ข้าอยากให้เขาคุกเข่าต่อหน้ารูปปั้นของข้าในวิหารเดนฟีสักวันหนึ่งแล้วร้องไห้อย่างขมขื่นอังเดรค่อยๆขึ้นเสียงของเขา ข้าทำไม่ได้จริงๆคาร์ลอสมีความทุกข์ทรมานอย่างมาก อังเดรหัวเราะเมื่อมองไปที่คาร์ลอสข้าอยากรู้มากทำไมเจ้าถึงเลือกเรียนที่สถาบันศึกษาเพนโตแทนที่จะเป็นสถาบันศึกษาขุนนางเจ้าหรือตระกูลของเจ้ากลัวอะไรหรือข้าควรจะพูดว่าใคร คาร์ลอสหน้าซีดเพราะเขากลัวเขาจ้องไปที่อังเดรด้วยความไม่เชื่อดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวมือขวาของเขาอดไม่ได้ที่จะคว้าเสื้อคลุมของเขาไว้ อังเดรหัวเราะเสียงดังอย่ากังวลพวกเราเป็นขุนนางเขาเป็นเพียงนักปราชญ์ทำไมข้าถึงช่วยคนนอกดังนั้นเจ้าจะช่วยข้าด้วยใช่ไหม คอของคาร์ลอสแห้งผากเขากลืนน้ำลายด้วยความยากลำบากแล้วพยักหน้าใช่ เจ้าเป็นขุนนางที่ยอดเยี่ยมอย่างแท้จริงช่วยข้าสักครั้งแล้วข้าจะบอกเจ้าว่าใครเป็นคนปล่อยข่าวและปัญหาตระกูลของเจ้าก็จะหมดไปตลอดกาล2 เดือนอังเดรยื่น2 นิ้วออกมา ไม่ต้องห่วง2 เดือนคาร์ลอสกัดฟันและกำหมัดเส้นเลือดบนหน้าผากของเขาแสดงให้เห็น สาบานว่าเจ้าจะไม่บอกใครว่าข้าขอให้เจ้าทำอังเดรกล่าว ตกลง คืนที่เอเธนเงียบมาก ซูเย่นอนไม่หลับ มีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นในวันนี้นอกจากสองความสามารถทางเวทมนต์ที่หายากมากที่เขาได้รับในวันนี้สมองของเขาตื่นเต้นมากเกินไป ซูเย่พยายามทำทุกวิถีทางเขาเคยนั่งสมาธิมาหลายครั้งแล้วแต่เขาก็ยังสงบสติอารมณ์ไม่ได้ดังนั้นเขาจึงเลือกทำสิ่งที่เหนื่อยที่สุดสำหรับสมองของเขา การเรียนรู้อาเรเวทมนต์ เขาส่งข้อความเวทมนต์ไปยังนีเดิลเพื่อขออาเรเวทมนต์ระดับฝึกหัดอีกหนึ่ง ในท้ายที่สุดนีเดิลไม่เพียงแต่ส่งอาเรเวทมนต์ระดับฝึกหัดเท่านั้นเขายังส่งระดับเหล็กดำพร้อมกับคาถาประกอบและคำอธิบายโดยละเอียดอีกด้วย นอกจากนี้เขายังอธิบายด้วยว่าสถาบันศึกษาเพนโตจะส่งอาเรเวทมนต์ระดับถัดไปให้กับนักเรียนล่วงหน้าเพื่อให้พวกเขาสามารถเรียนรู้ได้เมื่อได้รับการเลื่อนระดับไปยังระดับที่สูงขึ้นนอกสถาบันศึกษาหรือภายใต้สถานการณ์พิเศษ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นซูเย่มองไปยังอาเรเวทมนต์ระดับเหล็กดำมันซับซ้อนอย่างน้อย2 เท่าของอาเรเวทมนต์ระดับฝึกหัด จากนั้นนีเดิลก็ส่งข้อความเวทมนต์อีกข้อความหนึ่งเพื่อแสดงความกังวลของเขาเขาไม่แนะนำให้ซูเย่เรียนรู้อาเรเวทมนต์ใหม่ที่บ้านเพราะการแกะสลักอาเรเวทมนต์จะใช้เวลานานและหากเขาถูกรบกวนระหว่างทาง เขาก็จะกลายเป็นคนไม่มั่นคงทางจิตใจมันจะส่งผลต่อการใช้คาถานี้ด้วยซ้ำเขาแนะนำให้ซูเย่ไปที่พื้นที่การทำสมาธิในสถาบันศึกษาเพนโตเพื่อทำเช่นนั้น ซูเย่ขอบคุณนีเดิลและเตือนเขาว่าอย่าลืมเหรียญรางวัลเหล็กดำเขาหยิบหนังสือเวทมนต์และตรงไปที่สถาบันศึกษาเพนโต ซูเย่เดินภายใต้แสงของดวงจันทร์และดวงดาวเขาตื่นเต้นมากขึ้นเพราะเขากำลังจะเรียนรู้อาเรเวทมนต์ใหม่ เมื่อเขามาถึงสถาบันศึกษาเพนโตซูเย่ก็ตกตะลึงครู่หนึ่ง สถาบันศึกษาเพนโตมีแสงวิเศษอยู่ทุกที่สถาบันศึกษาทั้งหมดเป็นเหมือนประเทศในเทพนิยายที่สวยงามและงดงาม อย่างไรก็ตามน้ำพุปีศาจทะเลดูมืดมนยิ่งขึ้นภายใต้แสงไฟ ซูเย่มองดูนาฬิกาวิเศษที่ห้องโถงใหญ่ของเพนโตเลยเที่ยงคืนไปแล้ว ซูเย่เดินเล่นในโรงเรียนที่มีร่มเงาของต้นไม้ฟังเสียงนกร้องเจี๊ยบๆของแมลงและนกซูเย่รู้สึกสงบอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนเขาเริ่มรู้สึกง่วงนอน ซูเย่อดไม่ได้ที่จะยิ้มมีพลังที่สามารถปลอบประโลมวิญญาณได้ที่นี่ ขณะที่เขาเดินไปเขาก็ผ่านลานประลองเขาได้ยินว่ากระสอบทรายวิเศษในนั้นถูกชก ซูเย่มองไปทางเสียงเขามองด้วยความไม่เชื่อในชายที่สวมแต่กางเกงขาสั้นและมีเหงื่อออก ผมของชายคนนั้นสั้นมากราวกับมีเพียงผมไว้ระดับหัวร่างกายที่ปกคลุมไปด้วยเหงื่อเป็นประกายระยิบระยับสีทองแดงส่องแสงภายใต้ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว กล้ามเนื้อทั่วร่างกายของเขาดูเหมือนเป็นผลงานของประติมากรผู้ยิ่งใหญ่พวกมันเต็มไปด้วยพละกำลังเมื่อเขาเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อของเขาก็สั่นและดูเหมือนมีกระต่ายน้อยกระโดดอยู่ใต้ผิวหนังของเขา ร่างของชายผู้นั้นคุ้นเคยเกินไปเขาเป็นเหมือนหมียักษ์ที่ยืนตัวตรง เป็นคนที่นั่งอยู่ทางซ้ายมือตลอดเวลา เมื่อมองไปที่ด้านหลังของฮอตซูเย่เต็มไปด้วยอารมณ์มากมาย ปรากฏว่าแม้ชายคนนี้จะบอกว่าตนโง่ถูกคนอื่นเย้ยหยันและเมื่อเริ่มนั่งสมาธิจะเผลอหลับไปเขาไม่ยอมแพ้เลย